พอกลับมาถึงเมืองไทยนะคะ เราก็เริ่มทยอยลงคลิปที่เราไปเที่ยว ลาวให้นะคะ เวียงจันทร์วังเวียงหลวงพระบางแล้วก็เมืองเฟืองนะคะ อย่าลืม FC ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ทุกคลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ รับชมได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ FC ทริปนี้นะคะ เราก็จะมาเที่ยว เมืองลาวกันนะคะ ก็จะไปที่หลวงพระบาง นั่งรถไฟไปที่หลวงพระบาง เที่ยวหลวงพระบาง1 วันครึ่งนะคะ นอนหลวงพระบาง เสร็จแล้วเราก็จะนั่งรถไฟกลับ มาที่วังเวียงนะคะ วังเวียง เราก็จะล่องเรือเล่นน้ำ ไปเล่นน้ำซึ่ง เราก็จะทำคลิป ให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ วังเวียงเสร็จนอน1 คืนแล้วเราก็จะไป เมืองเฟืองนะคะ ซึ่งอาจจะใช้เวลา ได้ไม่เยอะนะคะ เพราะว่าต้องกลับเมืองไทยแล้ววันที่3โอเคแล้วพบกันในคลิป ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะทยอยลงคลิปให้ค่ะ เขาก็จัดเป็นโซนนิ่งนะคะ ระหว่าง สองสาขาของโรงแรมนะคะ อันนี้ของเรา นี่สมาชิกทีมมาทาน Good morning ทานข้าวแล้วค่ะ เดี๋ยวทานข้าวค่ะ เมนูนะคะของเราทานข้าวต้ม แล้วก็นี่คือรวมมิตรทำเองนะคะ ไม่ต้องอะไรยุ่งยากก็จะมีผัดผักแตงสด แล้วก็ผัดเห็ดหูหนูนะคะ แล้วก็จะมีข้าว น่าจะครึ่งทัพพีนะคะ นี่แตงโม โอเค ได้ นี่ทานข้าวต้มนะคะ
ดูยาวๆ เรียบร้อยยังท้องไส้
อันนี้คือดีมากเลยอาหารเมนูที่ เมืองลาวเรานะคะ คือรสไม่เค็มไม่ว่าร้านไหน อันนี้เหมือนกันข้าวต้มโอเคมาก คือเกลี้ยงเลยนะคะ
อาหารที่วังเวียง
อาหารวังเวียงนะคะ หลวงพระบางเหมือนกันรสไม่ค่อยเค็มนะคะ ยังทานได้อยู่ ข้าวต้มหมดจานเลย อะไรที่ไม่เค็มทานได้ทั้งหมดนะคะ กลัวเป็นภาระเพื่อน อันนี้ผัดเห็ดหูหนูนะคะ ทาน เติมข้าวสวยนิดนึงเพราะว่าวันนี้ต้องใช้พลังเยอะเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปล่องเรือดูวิว แม่น้ำอะไรนะ
แม่น้ำอะไรลูก
แม่น้ำซองนะคะ
น้ำจอก
เมื่อวานสนุกสนานมากไปเล่นน้ำที่วังเวียง เขาเรียกอะไรนะลูกที่วังเวียงที่เล่นน้ำอะอะไรนะคาบูอะไรนะ ฮะ
น้ำปูคำเหรอ
ใช่ใช่ ไอแม่น้ำตรงนั้นเขาเรียกแม่น้ำซอง แต่เราจะไปอีกจุดหนึ่งที่เป็นที่ล่องเรือนะคะ จุด เล่นน้ำก็เป็นจุดหนึ่งแล้วจุดล่องเรือเป็นอีกจุดหนึ่งนะคะ ทุกมื้อก็มีแครอทให้เราทานนะคะ ไม่แน่ใจว่าเขาปลูกได้เองไหม หรือว่ามาจากเมืองจีนเมืองไทยเนาะ สินค้าส่วนมาก พอดีเพื่อนก็ต้องทำธุรกิจอยู่ <laughs> ต้องใช้เวลานิดนึง
อ๋ออ๋อค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ก็เลยกินไป
เข้าห้องน้ำก่อนนะ
ค่ะค่ะ
โอเค
นี่นะ
จ้าจ้า เดี๋ยวดูให้
เข้าห้องน้ำก่อน มีกระดาษทิชชู่ไหมข้างใน
มีค่ะมี
มีใช่ปะ
ค่ะ
หนูมานั่งฝั่งนี้ลูก จะให้เข้ากล้องอีกเลย ก็จะตัดต่อให้ดู เอามานั่งที่เข้าห้องน้ำอยู่เดี๋ยวไปพร้อมกันจะเสร็จแล้ว ตามสบาย นี่
สวัสดีนะคะ
ลูกทัวร์นะคะไม่ใช่กุ๊กทัวร์เราที่ดูแลอย่างดีเลยคนสวยคนสวยใจดี นะคะเดี๋ยวเราเจอกัน แต่งหน้าตลกไหม เข้มมากเลย เราก็ทานแตงสักหน่อยนะคะช่วงเช้า จะได้ระบบการขับถ่ายดีเนาะ อันนี้คือห้องรับประทานอาหารนะคะ ที่อยู่อีกโซนหนึ่งเนาะ ก็ออกมาข้างนอกนะคะ ก็จะเป็นจุดชมวิวได้ นี่คือจุดชมวิวนะคะ มองไปไกลๆตรงภูเขานี้ก็จะเห็นหมอก ควันนะคะ เมฆหมอก สวยงามมาก สวยงามมากๆเลย มีนักท่องเที่ยวมาชมวิวกันหลังจากทานข้าวเสร็จ หน้าโรงแรมฝั่งตรงข้ามก็จะมีสินค้านะคะ ให้เราชมงามงามงามและงามและ โอ้เอาเลย สีนี้เอาเลย ถูกใจวัยรุ่นเมืองไทยหลายคน <laughs> มีสินค้านะคะ ราคาก็ไม่แพงค่ะ เนี่ย คิดดูว่าไอ้ นักท่องเที่ยวไทยจะเยอะแค่ไหน ราคาเป็น ภาษาไทยเลยนะคะ ราคาเท่าไหร่คะ สวัสดีค่ะ FC ทริปนี้นะคะ เราก็จะมาเที่ยว เมืองลาวกันนะคะ ก็จะไปที่หลวงพระบาง นั่งรถไฟไปที่หลวงพระบาง เที่ยวหลวงพระบาง1 วันครึ่งนะคะ นอนหลวงพระบาง เสร็จแล้วเราก็จะนั่งรถไฟกลับ มาที่วังเวียงนะคะ วังเวียง เราก็จะล่องเรือเล่นน้ำ ไปเล่นน้ำซึ่ง เราก็จะทำคลิป ให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ วังเวียงเสร็จนอน1 คืนแล้วเราก็จะไป เมืองเฟืองนะคะ ซึ่งอาจจะใช้เวลา ได้ไม่เยอะนะคะ เพราะว่าต้องกลับเมืองไทยแล้ววันที่3โอเคแล้วพบกันในคลิป ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะทยอยลงคลิปให้ค่ะ เราเอาแว่นสีน้ำตาลมานะคะ อยากได้แว่นสีดำก็เลยมาเลือกดู นะคะ ราคาเริ่มต้นที่100 บาทก็โอเคเนาะ ขายในโรงแรมด้วยบ้านเราไม่ได้แน่ๆ เดี๋ยวเราจะเลือกสัก แว่นดำสักอันนะคะก็ โฟกัสไป เดี๋ยวเราจะเลือกดูแว่นสีดำนะคะ รู้สึกมีอันนึงที่ถูกใจที่สุดก็คือไอ้ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวลองใส่ดู ได้ไหม
สวยค่ะ
ได้อยู่นะ
ค่ะได้อยู่ค่ะ
เดี๋ยวเราเอาเลยค่ะ
เดี๋ยว
นี่นะ น่าจะแก้ขัดได้ค่ะ เป็นอันลูก จ่ายตังค์เสร็จแล้วก็เริ่มใส่ได้เลยสิคะ
ค่ะไปอันนี้เราเดินแล้วนะคะเดินไปล่องเรือนะคะ
เดี๋ยวเราจะไป ล่องเรือ
ล่องเรือนะคะ
ล่องเรือแม่น้ำซองค่ะเจอกันที่ล่องเรือนะคะ
บ๊าย